สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกทางไปสวนแวหามะนะครับ เริ่มต้นจากสถานีรถไฟนะครับ เราลงจากสถานีรถไฟ เราเลียบทางขวามือครับ มันจะมีทางไปนะครับ เราไปตรงประมาณ 500 เมตรนะครับ แล้วเราทางขวามือเราจะเจอกับโรงเรียนดารุสลามนะครับ มัสยิดดารุสลาม แล้วเราจะตรงไปอีกนะครับ เจอสามแยก แล้วเราก็ตรงไปไม่ต้องเลี้ยวนะครับ ตรงไปจะเจอกับ หอของดารุสลามนะครับ เราตรงไปอีกจะเข้าตำบลบาโงสโตนะครับ ตรงไปประมาณสัก2 กิโลจากสถานีรถไฟนะครับ ให้สังเกตทางขวามือจะมีร้านขายเบอร์เกอร์ทอด แล้วก็จะมีบ้านสีขาวๆเหมือนกับคาเฟ่นะครับ ข้างบ้านนั้นจะมีซอยทางเข้านะครับ เลี้ยวเข้าได้เลยครับ เข้าตรงไปประมาณสัก 300 เมตร จะเจอกับสวนแวหามะนะครับ แล้วเราก็เข้าประตูสวนแวหามะทางขวามือนะครับ แล้วเราก็จะได้ ขึ้นไปข้างบนครับ
วันนี้อยู่กับช่องแจ็คแป๊กยัสนะครับ มาช้าแต่ชัดเจนนะครับ วันนี้เราพาเที่ยวที่ อ่างเก็บน้ำ ที่สวนแวหามะนะครับ มาดูรอบๆนะครับทุกคน นี่นะครับอ่างเก็บน้ำที่ยาวนานที่สุดใน เมืองระแวกบางโงสโตนะครับอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับ
สวนแวหามะ มีลานบริเวณเยอะแยะครับยกตัวอย่างครับ มีบริเวณ ออกกำลังกาย แล้วก็ นั่งกินข้าวริมน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็ ทำอย่างอื่น ได้มากมาย แล้วก็ ตอนเช้าเนี่ย คือที่สุดแล้วนะครับ อากาศสดชื่น
นะครับที่นี่ครับที่ผมเคยนั่งกินข้าวตอนเช้าเช้าแล้วก็ตอนเย็นเย็นเช้าเช้านะครับเช้าเช้าผมกินอาหารครับกินข้าวกับเพื่อนเพื่อนที่นี่นะครับรวมๆ แบบสดชื่นนะครับตอนเย็นเย็นแล้วก็ตอนเย็นเย็นนี้ นะครับนี่นะครับเบ็ดก็มีนะครับตกปลาได้นะครับชมนะครับเบ็ดตกปลาครับแต่ตกปัง <laughs> แต่ตกนะครับ เบ็ดปลานะครับถ้าได้ปลานี่ปลาชะโดก็มีนะครับใครจะมาตกปลาได้นะครับที่นี่เป็น สถานที่สาธารณะนะครับ ตกปลาได้นะครับใครจะเอากี่กิโลก็ได้นะครับ ช่วงวีเลยแม่น้ำโคตรใหญ่เลยใครจะทำอะไรก็ทำได้นะครับ
Aku bahanu apa?
ครับทุกคนเราไปชมวิวสถานที่ที่สองที่ชมวิวสวยๆบรรยากาศก็ดี ทุกคนเราไปชมวิวกันไปกันต่อ
ครับทุกคนที่นี่นะครับสถานที่ที่3นะครับที่นี่เป็นสถานที่เหมือนสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่นี่นะครับ แบบเสมือนแบบจำลองที่เสมือนที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับวัวก็เยอะนะครับทุกคนวัวก็มี นกก็มีนะครับทุกคนใครจะมาชมวิวกับวัวก็ได้นะครับ นกก็มีเยอะนะครับใครจะจับนกก็ได้นะครับเยอะแยะนะครับ ใครจะมาเอาอะไรได้นะครับที่นี่เป็นสถานที่ ฐานะนะครับทุกคน ผมครับ นี่กินข้าวได้ครับเย็นก็ได้
นะครับสถานที่ที่สองเดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศ ชมวิวนะครับไปครับ วันนี้ผมจะมาชม พามาชมวิวสวนแวหามะนะครับที่นี่นะครับ คนจะไม่ค่อยได้รู้จักนะครับเพราะที่นี่คือ สวนแวหามะนะครับตั้งอยู่ในตำบลบาโงสะโตอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับ ที่นี่ วิวสวยมากนะครับธรรมชาติสุดๆแล้วก็ มีลานอีกเยอะแยะนะครับอย่างเช่นทานข้าวแล้วก็ ทำกิจกรรม ก็ได้นะครับมีศาลา มีอีกเยอะแยะนะครับทำอะไรก็ได้ที่นี่ แต่อย่าทิ้งขยะก็พอนะครับ
นะครับโอ้สวยมากนะครับนะครับ นี่เป็นดี ใช่ ครับนี่นะครับเป็น วิวภูเขานะครับใครจะดูบ้านก็เยอะนะครับ บ้าน
บ้านนะครับในละแวกนี้
เป็น ในละแวกนี้ นาก็มีนานะครับเป็นนึกภูเขานัวนะครับ ภูเขานัวเหมือนคนนอนนะครับใครจะมาดูได้นะครับ เหมือนคนนอนจริงๆครับนู่นเป็นภูเขาชิโดนะครับเป็นภูเขาเอเวอเรสต์นะครับ ภูเขา หิมาลัยภูเขาหิมาลัยนะครับภูเขาหิมาลัย ใครจะมาไม่ต้องไปอินเดียแล้วหิมาลัยเรามาที่นี่ได้นะครับ เขาเรียกกันว่าภูเขาหิมาลัยที่นี่ไม่ใช่อินเดียเท่านั้นนะครับ วิวสวยนะครับใครจะมานะครับ
วิวฮิวใจมากครับ
วิวใจสดชื่น
มากับแฟน มันน่าจะดีมากครับ
ถ้ามากับแฟนมันจะดีมากนะครับมาชมวิวมาแบบนี้นะครับชมวิวกับแฟนดีนะครับ แต่อย่าลืมนะครับถ้ามาสองคนชาวบ้านมาดมโต๊ะนะ ถ้าจะมาทางเอ้ย ดูแบระวังระวังนะ นู่นโอ้สวยนะ สวยสวยนะ นี่เราจะมาดูนะ ที่ผมถ่ายเมื่อกี้ นี่ ความผมนี่โอ้ยโคตรลอยเลย
ร้อย
นู่น
อาจารย์ศักดินามาได้ครับอาจารย์ศักดินา
อาจารย์ไซนาถ้าจะมาได้นะมาทานข้าวมาวิ่งได้นะ
ทำเพื่ออาจารย์เลยนะครับมาได้นะครับ
โอ้ ทำเพื่ออาจารย์เลย
ครับ
ดีดีนะครับ วิวก็หล่อไอ้วิวก็สวยครับคนก็หล่อนะครับ หวานเจี๊ยบเลยที่นี่
ทุกคนผม ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมทุกคนนะครับ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับใครจะมาชมวิวที่สวนวหามะได้นะครับเพราะที่นี่เป็น สวนที่ดีที่สุดในละแวกนี้นะครับขอบคุณครับ Thank you very much.
บ๊ายบาย